สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel kratibnoi trendytarot นะคะ channel ดีๆที่มีเรื่องไพ่ยิปซีมาฝากในวันนี้นะคะครูก็จะมาพูดความหมายไพ่จากประสบการณ์นะคะซึ่งวันนี้นะคะแอดมินเขาบอกว่าวันนี้จะเป็นไพ่ temperance นะคะซึ่งไพ่ temperance เนี่ย เซตนี้นะคะก็คือจะเป็นชุดใจแอนใช่ไหมคะแน่นอนทุกคนต้องรู้กันอยู่แล้วว่าเป็นไพ่ชุดไลเดอร์เวทนะคะคือต้องบอกว่าในเรื่องเกี่ยวกับ temperance เนี่ยจากประสบการณ์ของครูในตอนแรกเนี่ยเวลาครูดูไพ่ใช่ไหมคะครูก็จะคิดแต่ว่า temperance เนี่ย เออมันจะเป็นในลักษณะความหมายในเรื่องเกี่ยวกับการเลิกรากันอย่างเดียวคือแน่นอนว่าเราท่องกันมันเป็นความหมายในเรื่องเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงนะคะในตำราทุกตำราไม่เออต้องบอกว่าในตำราทุกตำราโดยส่วนใหญ่เขาก็จะพูดว่าเป็นความหมายในเรื่องเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงถ้าเกิดว่าท่านใดจะหาตำรานะคะต้องบอกว่าเออ คือจริงๆมันจะมีอยู่ที่ครูรีวิวไว้แล้วเนาะว่าเออหนังสือที่ครูใช้ใช้เนี่ยโดยส่วนใหญ่มันจะเป็นในชุดเอ่อเป็นหนังสือของเอ่อแนนซี่กาเลนแล้วก็อีเดนเกรแล้วก็จะมีจุกจิกนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะส่วนใหญ่ต้องบอกว่าตำราที่เราดูกันเนี่ยถ้าเราค้นๆดูไปดูตำราต่างประเทศบางทีเขาก็จะมีกล่าวอ้างในเรื่องของดาวในเรื่องเกี่ยวกับพวกคับบาร่าหรืออะไรประมาณนั้นนะคะคือสามารถเอานำมาปรับใช้กันได้จะไปดูโททารอตก็ได้นะคะเขาก็จะมีการกล่าวอ้างประเภทอย่างนี้อยู่ทีนี้ในเรื่องเกี่ยวกับตรงที่ความหมายไพ่เนี่ย ใน ในจากประสบการณ์ซึ่งเป็นไพ่ temperance อ๋อขอโทษเป็นไพ่ temperance เนี่ยเขาก็จะพูดถึงตรงที่ว่า มักจะเป็นเรื่องการเปลี่ยนแปลงดังนั้นการเปลี่ยนแปลงเราอย่าไปคิดว่าเอ้ยในเรื่องความรักเนี่ยเราจะต้องเลิกกันหรือเรื่องการงานเราจะต้องลาออกอย่างเดียวคือมันจะใช้ได้ในหลายกรณีอย่างเช่นเรื่องความรักเนี่ยต้องบอกว่าถ้าเราเลิกกันแล้วบางทีมันแปลว่าเราก็กลับไปรักกับคนเก่าได้หรือคนเก่ากลับมาหาเราก็ได้หรือ เพื่อนเรามาจีบเราหรือเราไปสนใจรักใคร่เพื่อนเราก็ได้ความหมายมันหลากหลายมากนะคะคือในบางคนบอกว่าอยากจะให้ยึดความหมายตายตัวไว้เลยในเรื่องเกี่ยวกับโหราศาสตร์หรือเกี่ยวกับพวกไพ่ยิปซีอ่ะในเรื่องเกี่ยวกับการอ่านความหมายนะคะมันเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์ดังนั้นต้องบอกว่าในคนที่หัดดูไพ่เนี่ยจะมาท่องตายตัวอย่างเดียวไม่ได้แต่ถ้าเกิดนักเรียนจะท่องตายตัวก็ท่องตายตัวได้ว่ามันเป็นเรื่องการเปลี่ยนแปลงดังนั้นถ้าเกิดว่าใครเลิกกับแฟนแล้วก็อย่าไปคิดว่าเลิกแล้วเนี่ยเราจะไม่ได้กลับมารักกันอีกหรือเราจะไม่สามารถพบรักใหม่ได้มันก็ยังพบรักใหม่ได้ใช่ไหมคะแล้วก็เรียกง่ายแต่ถ้าเกิดคนที่คบกันอยู่ล่ะคนที่คบกันอยู่ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างเช่นสถานะอาจจะเปลี่ยนไปเป็นเพื่อนกันหรือเราอาจจะเลิกรากันก็ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นยืนยันอยู่ตรงที่ว่าต้องดูไพ่รอบข้างนะคะอยู่ดีๆจะอ่านเลยว่าเฮ้ยเลิกกันอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะเป็นเพราะว่าในบางครั้งไม่ได้เลิกบางครั้งมันเป็นลักษณะว่าความเสน่หาลดลงอาจจะกลายเป็นเพื่อนคู่คิดกันก็ได้ซึ่งก็ต้องดูไพ่รอบข้างเลิกกันไหมก็ต้องดูไพ่รอบข้าง เขาจะมีคนอื่นคบซ้อนไหมต้องดูไพ่รอบข้างมันก็เหมือนกับเราแหละเราเป็นคนคนหนึ่งใช่ไหมคะสถานการณ์ของคนรอบข้างก็มีส่วนผลักดันให้ว่าเราจะ เราจะมีสภาพการเปลี่ยนแปลงยังไงบางทีอิทธิพลคนรอบข้างมันก็มีการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะดังนั้นแน่นอนว่ามีการเปลี่ยนแปลงแต่รอบข้างไพ่รอบข้างจะเป็นตัวบอกให้ว่าเปลี่ยนไปในทางไหนกล่าวสรุปนะคะถ้าเป็นเรื่องความรักอาจจะเลิกหรืออาจจะกลับมาคบกันใหม่ก็ย่อมได้นะคะขึ้นอยู่กับคนรอบข้างแล้วก็ขึ้นอยู่กับไพ่รอบข้างไม่ใช่คนรอบข้างแล้วก็อะไรอีกล่ะในเรื่องของการงานโดยส่วนใหญ่เราจะแปลว่าอยากจะหางานใหม่ใช่ไหมคะแต่ในขณะเดียวกันอ่ะมันแปลว่าเราอาจจะเปลี่ยนแปลงสถานภาพเราอย่างเช่นว่าเราอยากจะไปทำงานของตัวเองก็ได้นะคะเออเราก็อาจจะหุ้นกันหุ้นกันแน่นอนว่าไพ่ temperance มันเป็นไพ่ของดุลยภาพเนาะคือดังนั้นน่ะต้องบอกว่ามันก็จะกลายเป็นว่า คนที่มาหุ้นกันกับเราก็ต้องเป็นเพื่อนเป็นญาติคนที่เรามีความรู้สึกว่าเออเขาเรียกว่าเราสะดวกใจแล้วก็อยู่ในฐานะใกล้เคียงกันหรือเป็นคนรอบข้างเราแบบนี้ก็ได้ที่เรารู้สึกสนิทสนมน่ะก็ใช้ในรูปแบบแบบนี้ได้เรื่องความรักเรื่องของการงานแล้วใช่ไหมคะเรื่องของ เรื่องของการเงินแน่นอน นักเรียนจะเห็นอยู่แล้วว่ามันเป็นไพ่เอ่อ สองใบสองใบแล้วก็เป็นไพ่สีทองทั้งคู่ใช่ไหมแต่ครูไปอ่านเจอในตำราแนนซี่การเลนนะเขาบอกว่ามันจะเป็นแบบถ้วยสีเงินสีทองนะคะอันนี้ก็เอ่อถ้าโดยส่วนใหญ่อะครูมักจะมองว่าเออมันเข้าเขาในสมัยก่อนมันอาจจะเป็นถ้วยสีทองก็ได้ถ้วยถ้วยสีเงินแล้วก็สีทองเป็นเพราะว่าด้วยความตรงที่ว่าเอ่อไพ่เนี่ยเขาจะยึดหลักยึดหลัก the tree of life นะคะดังนั้นของทุกอย่างมันจะ balance เช่นมีเงินต้องมีทองมีซ้ายต้องมีขวามีขาวต้องมีดำอะไรประมาณนี้ดังนั้นเป็นไปได้หมายถึงหลักการสันนิษฐานเป็นไปได้อย่างมากนะคะว่าน่าจะเป็นถ้วยเงินแล้วก็ถ้วยทองนะคะคือดังนั้นเรียกง่ายว่าเราก็สามารถหมุนเงินทันนั่นแหละหมุนเงินทันนะคะต้นเดือนชนปลายเดือนพอดีหรืออะไรอย่างเงี้ยกำลังจะตายอยู่แล้วก็เฮือกขึ้นมาได้ต่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะเอ่อดังนั้นก็โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้ส่วนในเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพเนี่ยมันด้วยความตรงที่ว่าเขากล่าวอ้างว่าเป็นราศีธนูใช่ไหมคะมันจะมีการเดินเหินเยอะเออจากประสบการณ์เคยดูแล้วบอกว่าระวังเรื่องการลื่นล้มซึ่งบุคคลคนนั้นก็บอกว่าลื่นล้มจริงๆอาจารย์คือแบบหัวเกือบวัดพื้นเลยอะไรอย่างเงี้ยคือดังนั้นเวลาคนที่ได้ไพ่ temperance น่ะก็ต้องระมัดระวังในเรื่องการเดินเหินทำการทำกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยก็ระวังเรื่องการเร็วเกินไปเดินเกินในการเดินเร็วแล้วก็ไม่ได้ดูนั่นดูนี่อะไรอย่างเงี้ยคือบางคนบอกว่าอันนี้จะใช้แต่ความหมายหัวตั้งใช่ไหมถ้าความหมายหัวกลับอ่ะ คือมันจะเป็นในลักษณะตรงที่ relationship ต่างๆมันมีการเปลี่ยนแปลง แต่จะเป็นในลักษณะว่างอนทะเลาะกันความรู้สึกเสียมิตรภาพอะไรอย่างเงี้ยคือเรียกง่ายงอนทะเลาะกันผิดใจกันไม่เข้าใจกันอะไรประมาณนี้ก็ก็จะเป็นความหมายของ temperance เอาละค่ะวันนี้ก็หวังว่าก็คงจะได้ความรู้ไปนะบางคนบอกว่าหายไปนานเลยตรงนี้ก็กลับมาแล้วนะคะคือบางคนบอกเมื่อวานมีคนมาทักบอกว่า ครูหายไปนานเลยจริงๆครูด้วยความที่ว่าครูลงงานทุกวันแต่เหมือนกับว่าบางคนอาจจะคิดว่าครูไม่ได้ลงคลิปเป็นลักษณะแบบยาวหลายนาทีอย่างเงี้ยเออ นานไปหลายวันเลย จริงๆก็ไม่ได้หายไปหลายวันอาจจะวันอาทิตย์อะไปงานวัดกลับมาแล้วก็เลยเหนื่อย ทีนี้พอตกค้างไว้ที่วันจันทร์วันจันทร์ก็ ทำอย่างอื่นในลักษณะของการอัดงานให้สมาชิกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอาจจะดูเหมือนกับหายไปในลักษณะการที่ว่าไม่ได้โพสต์ในที่สาธารณะ ส่วนเมื่อวานเนี้ยก็ว่าจะมาโพสต์แต่หายไปเป็นเพราะว่าไปนั่งค้นในเรื่องศาสตร์ขั้นสูงของไพ่ยิปซีก็คือคับบาล่าไปนั่งค้นกันกับลูกศิษย์ทีแรกคิดว่าจะคุยกันสองชั่วโมงปรากฏคุยกันเลยสิบโมงเช้ายันห้าโมงเย็นก็ยังค้นได้ไม่จบแต่ถ้าเกิดว่าค้นไพ่ยิปซีจบแล้วในส่วนของคับบาล่าได้อะไรได้ประสบการณ์ไอเดียอะไรแปลกๆใหม่ๆก็จะมาอัปเดตให้ฟังคือลูกศิษย์ก็เลยบอกว่าอืมลูกศิษย์ก็เลยเสนอไอเดียมาว่าครูครูน่าจะทำคลาส mastermind นะ คือประมาณว่าใครที่เรียนกับครูแล้วมีความสงสัย อยากจะให้สอนเป็น private แบบเฉพาะลูกศิษย์ครูเท่านั้นน่ะคือแบบเหมือนเป็นคลาส mastermind ครูก็เลยบอกว่าเออน่าสนใจนะปรากฏลูกศิษย์ที่นั่งค้นเมื่อวานก็เลยบอกงั้นครูหนูขอสมัครคนแรกเลยแล้วกัน mastermind ก็เลยกลายเป็นว่าอ้าวเปิดคลาสเฉยเลยอันนี้เป็นคลาส private สำหรับคนที่เรียนกับครูแล้วเนี่ยแล้วก็ต้องการจะได้รับความรู้ในเรื่องเกี่ยวกับการอ่านไพ่เป็นเพราะว่าคนที่สงสัยประเภทอย่างเงี้ยที่เจอโดยส่วนใหญ่นะก็จะเป็น นักเรียนที่เรียนกับครูนี่แหละแล้วลงไปดูเป็นอาชีพแล้วแล้วก็มีการติดขัดก็เลยแบบเหมือนอยากจะให้แนะการอ่านเฉพาะบุคคลอะไรประมาณอย่างนั้น ส่วนในเรื่องเกี่ยวกับคับบาล่าเนี่ยลูกศิษย์บอกว่าครูไว้นำมาคุยเสียบอกโหมัน ความความรู้เรื่องคับบาล่าครูในไก่กาอาราเล่มากเลยก็ค้นไปเจอไปต้องพูดอย่างนี้มันบอกยากแต่เมื่อวานค้นก็สนุกดีลูกศิษย์บอกโอ้ยอยากจะมานั่งค้นกันอย่างนี้ตลอดอะไรอย่างเงี้ยก็บอกว่าเออเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีเวลาค้นเจอลูกศิษย์ก็จะเฮฮากันนะอะไรประมาณอย่างนี้ก็เล่านอกเรื่องกันนิดหน่อยก็นะคะก็ถือว่า แชร์ประสบการณ์กันดังนั้นในวันนี้นะคะก็ขอให้เป็นเช้าที่ดีเช้าที่สดใส ครูสวดมนต์แล้วเหมือนเช่นเคยนะคะก็ขอแบ่งพลังงานบวกพลังงานที่สดใสดังนั้นถ้าเกิดว่าใครมีอะไรอยู่นะคะก็ขอให้เอ่อเขาเรียกว่ามีสติคลามดาวแล้วก็สามารถ เอ่อดึงพลังงานบวกตรงนี้ของครูไปใช้ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกคนถ้าใครหม่นเศร้าหรืออะไรเงี้ยก็ขอให้พลังงานไปทำให้จิตใจสดชื่นแจ่มใสนะคะแล้วก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะทุกๆกำลังใจไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์กดแชร์หรือกดสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกในวันนี้ก็มีน้องที่กดสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกด้วยเช่นกันอยากรับความรู้ในเรื่องไพ่ครูก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามาหาครูนะคะครูก็จะตั้งใจผลิตงานที่ดีแล้วก็ แบ่งปันความรู้ที่มีครูตั้งใจว่าเอ๊ะน่าจะทำเหมือนอาจารย์ท่านอลิสแตร์คาวอี้นะคะคือเหมือนเขียนตำราขึ้นมาก่อนพอคิดอะไรไม่ออกก็ดอกจันไว้ว่าตรงนี้ยังค้นไม่เจอก็นับว่าเป็นไอเดียที่น่าสนใจเอาละค่ะก็ขอไปแล้วนะคะเดี๋ยวไปนั่งดูดวงก่อนแล้วเดี๋ยวเสร็จกลับมาแล้วก็จะมาอัปเดตหรืออัพคลิปต่อเนื่องกันไปนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ